ค่าทำขวัญหรือค่าทนทุกข์ทรมาน สามารถเรียกร้องได้จากพรบของคู่กรณีได้จริงหรือ มีผู้ประสบภัยนะครับ หรือคนที่เป็นคนเจ็บฝ่ายถูก เวลาเรียกร้องค่าเสียหายหรือเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน มักจะถูกเอาเปรียบจากประกันคู่กรณีเสมอ พูดง่ายๆ ก็คือประกันคู่กรณีจ่ายสินไหมไม่เป็นธรรมนั่นเองนะครับ บางรายการก็จ่ายต่ำมาก บางรายการก็ไม่จ่ายโดยอ้างว่าประกันไม่คุ้มครอง ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ผู้เรียกร้องเองก็เรียกร้องไม่เป็นหรือมีหลักฐานมาแสดงน้อยเกินไปยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราเรียกร้องบางรายการ เราจำเป็นที่จะใช้ประวัติการรักษาในโรงพยาบาลหรือใบรับรองแพทย์ หรือบางรายการเราจำเป็นจะต้องใช้หลักฐานแสดงที่มาของรายได้เป็นต้น ดังนั้นค่าทนทุกข์ทรมาน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าค่าทำขวัญก็เป็นข้อหนึ่งที่บริษัทประกันมักบ่ายเบี่ยงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เราไม่ทราบว่าพรบหรือประกันภาคบังคับฉบับแก้ไขใหม่หลังวันที่ 1 เมษายน ปี 2563 ได้แก้ไขเพิ่มเติมในข้อ 3.1.1 นั่นคืออะไรเรามาดูกันนะครับ ข้อ 3.1.1 ในประกันภาคบังคับหรือพรบบอกไว้ว่า ในกรณีที่ได้รับความเสียหายต่อร่างกายหรืออนามัย แต่ไม่ถึงกับสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพอย่างถาวร บริษัทจะจ่ายค่ารักษาพยาบาล และค่าเสียหายอย่างอื่นที่ผู้ประสบภัยสามารถเรียกร้องได้ตามมูลละเมิด นี่คือข้อความที่เพิ่มเติมเข้ามาในพรบฉบับแก้ไขใหม่นะครับ โดยสามารถเรียกร้องได้ตามจริงแต่ไม่เกิน 80,000 บาท ทีนี้เรามาดูนะครับว่าละเมิดคืออะไร ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 บอกไว้ว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น เพื่อนๆครับ ค่าทนทุกข์ทรมาน เรียกร้องจากผู้ เขาเรียกว่าประกันของคู่กรณี หรือพรบของคู่กรณีนะครับ ประกันก็คือประกันภาคบังคับ หรือพรบของคู่กรณีในหมวด มูลละเมิด หรือค่ารักษาพยาบาลตามจริง แต่ไม่เกิน 80,000 บาทนะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือท่านต้องการที่จะคำปรึกษา ผมแนะนำว่าวิธีที่เขียนให้ง่ายที่สุด แล้วก็เร็วที่สุด แล้วก็ไม่ต้องโทรมาปรึกษาแบบยาวๆนะครับ ก็คือให้ใช้คู่มือเล่มนี้ครับ คู่มือเล่มนี้ผมเขียนสำหรับเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน รวมทั้งในหมวดค่าทนทุกข์ทรมานด้วย มีตัวอย่างการเขียน และมีคำอธิบายพร้อมศัพท์ท่านสามารถเขียนได้เลย ผมเขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับ ติดต่ออาจารย์หรือทีมอาจารย์ได้นะครับ ด้วยรักและห่วงใยผมอาจารย์แดงครับ